ป๋าพาเที่ยว เมืองหยีชางตอนที่ 1
มาถึงแล้วพาราไดซ์
สถานที่แห่งนี้ เราจะเข้าไปดูดอกท้อกันนะครับ
วันนี้เรานอนกันแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ โคตรง่วงเลยจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย เขาเรียกว่าทัวร์ดูดวิญญาณครับนอนกันทั้งคัน
นี่ฮาว วันนี้ไกด์พาเรามาดูท้อ ปลอมแท้ๆ
เขาเรียกว่าท้อแท้นะครับเฮ้ยท้อแท้ อันนี้คือดอกท้อ ปลอมยันต้นไม้นะครับมันเป็นพลาสติก <laughs> แม่งเอามาสวม นี่ครับ
บริเวณแห่งนี้ติดกับแม่น้ำแยงซีเกียงที่เรากำลังจะไปล่องเรือกันด้วยนะครับ ดูทิวทัศน์บรรยากาศดูสวยและเป็นแม่น้ำสามสาย ที่มาบรรจบกันทั้งตอนบนและตอนล่างเลยนะครับ ส่วนเรือลำนี้ก็เป็นเรือที่เรากำลังจะไปนั่งนะครับ เพื่อจะไปดูเขื่อนขนาดยักษ์แล้วก็ผ่องถ่ายเรือลำนี้ครับจากระดับบนลงไประดับล่างด้วยล่ะ และตอนนี้เราก็นั่งรถกบไปบ้านนักกวีชื่อดังของเมืองนี้นะครับ ส่วนประวัติของสถานที่แห่งนี้เดี๋ยวให้พี่นนท์เป็นคนเล่าแล้วกันนะครับ
ก็วันนี้เราก็มาเที่ยวหมู่บ้านกวีหมู่บ้านกวีชื่อดังนะของเมือง
อีช่างฮะ
อะไรสักอย่าง ก็มันเป็นตำนานของกวีท่านนี้ซึ่งกวีท่านนี้เป็นเสนาบดีเสนาบดีของที่นี่นั่นแหละแล้วท่านก็ทำความดีไว้มากมายแล้วก็เป็นคนชอบแต่งกลอนอะไรพวกนี้แล้วก็ทำความดีกับชาวบ้านชาวบ้านก็รักชาวบ้านก็เทิดทูนแต่ว่าเพราะว่าทำงานหนักเขาเสนาบดีท่านนี้ก็เลยแบบเหมือนเศร้า เป็นโรคซึมเศร้าแล้วสุดท้ายก็เดินไปที่แม่น้ำแล้วก็จมหายไปเลยฆ่าตัว
แม่น้ำคือตรงนี้ป่ะ
ใช่
เหรอแล้วยังไงต่อหายไปเลย
หายไปเลยฆ่าตัวตาย
แล้วไงต่อ
หลังจากนั้นน่ะ พอชาวบ้านรู้ข่าวว่าท่านเสนาบดีหายไปอ่ะเขาก็เหมือนแบบพยายามจะค้นหาแต่หายังไงก็หาไม่เจอเขาสุดท้ายอ่ะเขาก็เลยตัดสินใจทำบะจ่างขึ้นมาแล้วก็เอาบะจ่างอ่ะโยนลงไปในน้ำเพื่อให้ปลากินบะจ่างแทนที่จะให้ปลากินเนื้อคนนั่นก็คือเสนาบดีก็คือมันเลยเป็นต้นกำเนิดของเทศกาลการกินบะจ่างของจีนเพื่อรำลึกถึงท่านและอีกแล้วก็เนื่องจาก คนเนี่ยต้องพายเรือค้นหาศพของท่านใช่ไหมมันเลยทำให้มีเรือเยอะมันเลยเกิดอีกหนึ่งเทศกาลหนึ่งคือเทศกาลพายเรือของจีนขึ้นมาซึ่งท่านก็เป็นคนที่ริเริ่มเทศกาลนี้มังกรอันนี้ก็เหมือนตัวแทน ของท่านส่วนบ้านอันนั้นนะก็คือบ้านที่รัฐบาลสร้างให้ท่านสมัยก่อนท่านจะอยู่ในกระต๊อบเล็กๆแต่พอท่านทำความสำคัญให้กับจีนรัฐบาลก็เลยลงทุนสนับสนุนสร้างกระต๊อบเอ้ยสร้างปราสาทให้ท่าน ประวัติก็ประมาณ
นะครับ บ้านของท่านกวี ที่คน ชื่นชอบนะครับ เรากำลังไปไหนครับ
ไปบ้านของท่านกวีเสนาบดี
จากนั้นเราก็มีเวลาประมาณ 45 นาทีเพื่อที่จะเดินชมบรรยากาศ
นี่ครับ 80,000 ตัวอักษร
ของ บ้านของนักกวีชื่อดัง
ของ
สถานที่แห่งนี้มีทั้งหมด 80,000 ตัวอักษรที่ท่านเขียนเอาไว้นะครับเราจะค่อยๆชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
นี่คือหนึ่งในส่วนของ 80,000 ตัวอักษรนะครับ
มีทั้งพิพิธภัณฑ์มีอื่นๆและอีกมากมายเลยนะครับ
นี่ครับเรา ภาพก่อน ซึ่งรัฐบาลจีนทำไว้ให้กับ ท่านกวีนะครับ เป็นที่ระลึก เพราะว่าเมื่อก่อนท่านอยู่กระต๊อบนะฮะแล้วก็ มาสร้างบ้านให้กับตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ให้ชาวบ้านได้ ไม่ลืมบุญคุณของท่าน
สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาซึ่ง
นี่นะครับ
รายล้อมไปด้วยป่านะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นแม่น้ำยางซีเกียงล่ะ เดี๋ยวช่วงชมขอเร่งเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะน่าเบื่อ ส่วนวันนี้ผมเอาน้องสิริมาช่วยอธิบายของนักกวี
หยวนหยวนเป็นกวีผู้รักชาติที่ยิ่งใหญ่ในประเทศจีน
คนนี้ให้ฟังด้วยนะครับ
รูปปั้นทองสำริดนี้สูง 3.92 เมตรและหนักประมาณ 3 ตัน
เขาให้ป๋าถ่ายไปรอบๆของแต่มันยาว
คุณสามารถเห็นภาพของหยวนสวมมงกุฎสูงและสวมเสื้อคลุม
เดี๋ยวจะไปตัดเอา
เขาก้มศีรษะและนั่งสมาธิ เขาเป็นภาพรักชาติที่กังวลเกี่ยวกับประเทศและประชาชน
เดี๋ยวให้พี่นนท์อธิบายภาพวาดที่สื่อถึงความหมายของสถานที่แห่งนี้นะครับ
รูปวาดที่อธิบายถึง สิ่งที่ท่านทำให้เกิดในประเทศจีนเนี่ยคือกิจกรรมการพายเรือแข่งกันเนี่ยเกิดจากการที่คนพายเรือตามหาท่านตามหาศพของท่านมากมายทำให้เกิดเทศกาลพายเรือส่วนนางรำพวกเนี้ยก็คือกิจกรรมเนี่ยโยนบะจ่างลงไปเพื่อให้ปลากินบะจ่างแทนที่จะเป็นศพของท่านก็เลยเป็นเทศกาล
หลังจากนั้นเราก็นั่งรถกอล์ฟกลับไปที่รถบัสของเราเพื่อที่จะไปนั่งเรือสำราญที่ร่องแม่น้ำแยงซีเกียงผ่านเขื่อนต่างๆ ซึ่งการล่องเรือครั้งนี้เป็นไฮไลท์ของทัวร์ทริปนี้ด้วยล่ะ ตอนนี้ก็ให้น้องคิตตี้อธิบายบ้างละกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กำลังจะมานั่งล่องเรือไปนะคะ วันนี้ก็จะได้พบกับเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เราก็จะไปเรือด้านโน้นนะคะ หันไปดูได้เลยค่ะ
请带好小孩、老人，防止摔倒、滑倒。
นี่ค่ะชั้น แรกเนี่ยก็จะเหมือนกับชั้นของ economy นะคะ ชั้น2ชั้น 3ก็
各位游客朋友您好，
จะมีการอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
下雨地滑，上下船请您在地毯上行走，注意脚下安全，不要奔跑、跨越，请带好小孩、
เดี๋ยวเราไปชมข้างในเรือกัน นะครับ
老人。
ว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการโอโถงแค่ไหน
เราขึ้นเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เขื่อนก่อน
และก็ค่อยๆชมบรรยากาศชิมลมชมวิวกันไปเรื่อยๆนะครับ
原汁原味的。
ดูเอาแล้วกันนะครับว่าเรือมันลำใหญ่แค่ไหน มีห้องโดยสารเพียบเลย มีบาร์มีอะไรต่างๆเต็มไปหมดของขาย
เนี่ยนะครับก็เป็นห้อง VIP ห้องหนึ่งถ้าเป็นห้องใหญ่ 5,000 กว่าบาท ถ้าห้องเล็กๆหน่อย 2,800 อันนี้เราไม่เข้านะครับ มันเปลืองตังค์ แล้วเราต้องล่องเรือประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ออกมาด้านหน้าเรือนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมนะครับการนำเรือสำราญลำนี้ผ่านเขื่อน ที่ต่างระดับกันเขาทำกันยังไงครับ Amazing มากขอบอก ภายในอย่างที่บอกครับมี ขายหินขายเจวเวลรี่ขายขนมขบเคี้ยวมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในเรือลำนี้เราก็เดินชมนะครับทั้งเรือเพื่อที่จะรอชมการข้ามของเรือลำนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งของเขื่อนนะครับ
4 ของเรือนะครับ จะเป็น VIP แล้วก็มีห้องอาหาร มีขายของที่ระลึกเยอะแยะเลย แล้วก็ด้านหลังสุดก็จะเป็น Open Air นะฮะ
เดี๋ยวเรามาชมวิธีเอาเรือข้ามเขื่อนผ่านต่างระดับของน้ำนะครับว่าเรือลำนี้จะผ่านไปยังไง เราขอถ่ายจากกล้องมุมสูงนะครับ โดยการเอาเรือเข้าไปอยู่ในซอกของร่องน้ำอันนี้นะครับแล้วเขาก็ปิด ประตูน้ำแล้วก็ถ่ายระดับน้ำจากระดับที่สูงค่อยๆลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จนสุดถึงล่างและเขาก็เปิดประตู ของเขื่อนให้เรือออกไปนั่นแหละครับตามรูปที่เห็นเลย มัน Amazing มากดูสิครับน้ำมันหายไปหมดเลยในช่องเนี้ยเราก็นั่งจดใจจ่อเพื่อจะรอดูว่ามันจะทำยังไงวะ หลังจากเราผ่านสันเขื่อนเรียบร้อยแล้วก็ขอจบตอนนี้ไปก่อนนะครับ อ้าวมาช่วยปิดเบรกหน่อยเด็กๆเร็วๆ
ป๋าพาเที่ยว
เย้
จบก่อนนะครับบ๊ายบาย